ชาตินี้ข้าจะไม่รักท่าน บทที่ 48 เมื่อนึกถึงตรงนี้ ลุงฟูก็น้ำตาเอ่อคอ ตอนนี้พวกเขาได้รับรู้แล้วว่าฮูหยินคนก่อนดีกับบ่าวไพร่เพียงใด ส่วนฮูหยินคนใหม่ เมื่อได้รับการแต่งตั้งเป็นภรรยาเอก ห้องบัญชีก็ทุกข์ทนเหลือจะเอ่ย เงินเข้าไม่พอออก ฉินฮูหยินไม่คิดที่จะเพิ่มรายได้ในจวน ซ้ำยังเบิกเงินจากห้องบัญชีออกไปใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา เงินส่วนมากใช้ไปกับตัวนาง แต่กับเรื่องภายในจวน หรือแม้แต่ตัวท่านป๋อเอง ก็ยังใช้น้อยมาก ปีที่แล้วทั้งปียังมีเงินทองข้าวของของปีก่อนเหลือค้างอยู่ในคลัง แต่ปีนี้ข้าวของหลายอย่างไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ถึงตอนนั้นคิดอยากให้ฉินฮูหยินอนุมัติ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน เหล่าหัวหน้าคนดูแลบ้านสวน เมื่อได้รับถั่วเงินถั่วทอง แล้วก็ชวนกันกลับอย่างพึงพอใจ กู้จือหยวนลอบเบาใจ แต่กู้เหิงจือกลับรู้สึกเสียหน้า จึงกล่าวกับกู้ชิงเสวียอย่างอิจฉา
ชิงจูกับเสวียเอ๋อใจกว้างยิ่งนัก แต่คนพวกนั้นโลภมากไม่สิ้นสุด ปีนี้พวกเจ้าให้ ปีหน้าก็ต้องมายื่นมือขอพวกเจ้าอีกแน่ ข้าจะดูว่าพวกเจ้าจะให้ได้สักกี่ปีกัน
เมื่อกู้จือหยวนได้ยินคำพูดด้วยความอิจฉานี้ของกู้เหิงจือ ก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา
เจ้าเงียบไปเถอะ ไม่ใช่เพราะมารดาของเจ้าจัดการไม่เรียบร้อย คนเหล่านี้ถึงได้มาทวงหนี้ถึงที่ตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่หรอกหรือ หากมารดาเจ้าจัดการดีแล้วจะมีเรื่องเคราะห์ร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร เคราะห์ดีที่วันนี้ชิงจูกับชิงเสียเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆ ไม่เช่นนั้นผู้อื่นจะนึกว่ามีคนมาทวงหนี้ถึงจวนตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่เสียด้วยซ้ำ
เมื่อกล่าวจบ กู้จือหยวนก็เดินลงบันไดไป บ่าวชายจูงม้าเข้ามา กู้เหิงจือจึงก้าวเข้าไปประคองเขาขึ้นหลังม้า
ท่านพ่อ ข้าประคองท่าน
กู้จือหยวนทำเพียงเหยียบม้านั่งรองเท้า แล้วพลิกตัวขึ้นหลังม้าด้วยตัวเอง ส่งสายตารังเกียจให้กู้เหิงจือเป็นครั้งแรก ต่อให้เมื่อก่อนเขาเป็นบุตรที่เกิดจากอนุ กู้จือหยวนก็ไม่เคยรังเกียจเขาเช่นนี้มาก่อน กู้เหิงจือก้มหน้า หันมาถลึงตาใส่กู้ชิงเสวีย แล้ววิ่งไปอีกด้าน ก่อนจะพลิกตัวขึ้นหลังม้าไป กู้ชิงเสวียประคองกู้ชิงจูขึ้นรถม้า ขณะเดียวกันก็มองไปยังฝั่งตรงข้าม แล้วจึงกล่าวขึ้นอย่างประหลาดใจ
เอ บ้านฝั่งตรงข้าม เหมือนจะมีคนมาอยู่แล้ว
กู้ชิงจูหันไปมองก็เห็นเป็นเช่นนั้นจริง คฤหาสน์หลังใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามสกุลกู้ ปกติจะปิดประตูแน่นตลอด คนที่อาศัยอยู่ก่อนหน้านี้เป็นคหบดีครอบครัวหนึ่ง หลังย้ายออกไปคฤหาสน์นี้ก็ว่างเปล่า บัดนี้ประตูกลางเปิดกว้าง แถมยังมีบ่าวรับใช้ยกของเข้าออก หน้าประตูยังแขวนโคมไฟใหม่เอี่ยมเพิ่มอีก2ดวงด้วย
หรือคหบดีตระกูลนั้นจะกลับมาฉลองปีใหม่
กู้ชิงเสียกล่าวอย่างไม่เข้าใจ
เอาล่ะ ไม่ต้องไปสนใจผู้อื่น รีบขึ้นมาได้แล้ว ท่านพ่อยังรอเจ้าอยู่
กู้ชิงจูเอ่ยเตือนน้องชาย เมื่อกล่าวจบ นางก็ก้าวขึ้นรถม้า ขบวนรถของสกุลกู้จึงค่อยๆออกเดินทางจากตรอกอันผิงไปยังจวนอันกัวกง ส่วนคฤหาสน์ฝั่งตรงข้าม ก็ยังมีคนเดินเข้าออกกันวุ่นวาย พ่อบ้านที่เดินเข้าออกสั่งการทุกคนให้ขนย้ายของ
ทำให้ว่องไวกันหน่อย ถือของให้ดี หากทำแตกสักชิ้น ชีวิตน้อยๆของพวกเจ้าก็ชดใช้ไม่ไหว เร็วๆเร็วเจ้านั่นน่ะ ให้ไวหน่อย ซื่อจือจะมาแล้ว
บนร่างบ่าวรับใช้ที่ขนของเข้าออกวุ่นวายเหล่านั้น มีอักษรเขียนอยู่บนชายเสื้ออย่างโดดเด่น เป็นคำว่าฉี กู้จือหยวนพาบรรดาบุตรเข้าไปคารวะผู้อาวุโสของจวนอื่นๆในวันปีใหม่ สีหน้าของเขาไม่สู้ดี ตลอดทางจึงไม่ได้พูดคุยกับผู้อื่นในบ้านอย่างเป็นกันเองเช่นปีก่อนๆ เห็นได้ชัดว่ามีเรื่องในใจ ต่างจากกู้ชิงจูที่กลับรู้สึกอิสระ นางนั่งในรถม้ามองเศษกระดาษสีแดงเกลื่อนถนน เมื่อคืนเสียงประทัดดังตลอดทั้งคืน ถนนจึงเต็มไปด้วยเศษกระดาษชิ้นเล็กๆ เมื่อลมหนาวพัดมา บรรดากระดาษสีแดงก็พากันปลิวขึ้นฟ้า บรรยากาศของวันปีใหม่อบอวลไปด้วยกลิ่นของกำมะถันเข้มข้น ขบวนรถของสกุลกู้เลี้ยวเข้าสู่ตรอกอันผิง ม้าหลายตัวเคลื่อนผ่านพวกเขาไปด้วยความเร็วสูง กู้จือหยวนขมวดคิ้วขึ้น รู้สึกว่าวันนี้ช่างโชคไม่ดีเอาเสียเลย เสื้อผ้าในตอนเช้าก็ทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก ออกจากบ้านก็พบหัวหน้าคนงานบ้านสวนมาทวงหนี้ เมื่อไปเยี่ยมเยียนผู้อื่นก็ยังไม่ได้รับการตอบรับอย่างดี ระหว่างทางกลับก็ยังพบม้าเร็วตัดหน้าเข้าให้อีก ม้าเหล่านั้นหยุดลงหน้าประตูคฤหาสน์ตรงข้ามสกุลกู้ ข้างในมีบ่าวก้าวออกมาต้อนรับสองแถวซ้ายขวา รถม้าของสกุลกู้แล่นมาถึงหน้าประตู กู้จือหยวนกำลังอึดอัดใจว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเจ้าพิธีการเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อเพ่งมองออกไป คนที่กำลังก้าวลงจากหลังม้ากลับเป็นอู่อันโหซื่อจือฉีเซียน ฉีเซียนพลิกตัวลงจากหลังม้า ปราดมองขบวนรถสกุลกู้ เมื่อสบสายตาเข้ากับกู้จือหยวน ฉีเซียนที่เดิมกำลังจะเข้าไปในคฤหาสน์จึงเปลี่ยนทิศทางมายังขบวนรถของสกุลกู้แทน กู้จือหยวนรีบพลิกตัวลงจากหลังม้า ฉีเซียนเข้ามาประสานมือคารวะอวยพร
ก่อนหน้านี้ไม่ได้สังเกต ที่แท้ก็เป็นท่านป๋อ สกุลกู้ ก็อยู่ที่ตรอกอันผิงเหมือนกันหรือ อ้อ ใช่
กู้จือหยวนรีบคารวะตอบ แม้ฉีเซวียนจะอายุน้อย แต่ก็ฐานะสูงส่ง แถมจวนอู่อันโหยังเป็นตระกูลที่ทุกคนจับตามอง กู้จือหยวนไม่เกรงใจไม่ได้
ฝั่งตรงข้าม คือจวนของข้าเอง ซื่อจือกำลัง
กู้จือหยวนเห็นฉีเซวียนจะเดินเข้าไปในคฤหาสน์ตรงข้ามสกุลกู้ เขายังไม่เข้าใจสถานการณ์จริงๆเท่าไหร่นัก ฉีเซวียนจึงส่งแส้ม้าให้ผู้ดูแลที่ค้อมตัวเดินเข้ามาแล้วกล่าว
เฮ้อ ข้าไม่ชอบที่จวนอู่อานโหมากกฎระเบียบ จึงไหว้วานให้คนซื้อคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ตรอกอันผิง ว่ากันว่าเมื่อก่อนเป็นบ้านของคหบดีเก่า ภายในคงจะตกแต่งอย่างประณีต ข้าตั้งใจจะมาพักอยู่ที่นี่เป็นครั้งคราว ท่านป๋ออย่าได้เห็นเป็นเรื่องขัน
ฉีเซวียนกล่าวกับกู้จือหยวนอย่างเกรงอกเกรงใจและตรงไปตรงมา ทำให้ใจที่ร้อนรุ่มมาครึ่งวันของกู้จือหยวนสงบลงได้ กู้ชิงจูที่อยู่ในรถม้าพอได้ยินเสียงของฉีเซวียนยังนึกว่าฟังผิด เมื่อเลิกม่านรถม้าออกมองกลับเห็นว่าเป็นเขาจริงๆ ตอนที่พวกนางออกจากจวนเมื่อครู่นี้ยังเห็นว่าบ่าวรับใช้ขนของเข้าออก แต่ต่อให้ใช้หัวแม่เท้าคิด ก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นฉีเซวียน ฉีเซวียนสายตาแหลมคม วินาทีที่กู้ชิงจูเลิกม่านขึ้น เขาก็มองเห็นนาง เขายักคิ้วข้างขวาให้นาง โดยไม่ได้แสดงอาการทางสีหน้า ทำเอานางตกใจจนรีบปล่อยผ้าลงทันที ฉีเซวียนกล่าวทักทายกู้จือหยวนสองสามประโยค กู้จือหยวนจึงเชิญเข้ามาทานอาหารในจวนตามมารยาท เดิมทีเพียงเอ่ยอย่างเกรงใจเท่านั้น อย่างไรเสียก็ได้พบกันที่หน้าประตู แต่เขาก็รู้ว่าอู่อันโหซื่อจือนั้นมีฐานะอะไร ไม่มีทางตามเขาเข้าจวนมาทานอาหารจริงๆ ที่เอ่ยขึ้นก็เพื่อรอให้อีกฝ่ายปฏิเสธ แต่ใครจะคาดว่าฉีเซวียนจะตอบว่า
ท่านป๋อช่างมีน้ำใจยิ่ง เช่นนี้ข้าจะปฏิเสธได้หรือ เอาอย่างไรดี ข้าเพิ่งจะมาถึงบ้าน ของขวัญก็ไม่ได้เตรียม เอาอย่างนี้ ท่านป๋อกลับไปก่อน อีกสักครู่ ข้าค่อยตามไปรบกวนถึงที่ จะได้คารวะกู้เหล่าฟูเหรินสักหน่อยด้วย
กู้จือหยวนมองฉีเซียนอย่างตกตะลึง เขายังนึกว่าตนฟังผิดไป จึงตอบกลับอย่างงงงัน
อ้อ อ้อ ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะรอซื่อจือมาเยือน
ฉีเซียนท่าทางคล่องแคล่ว กล่าวจบแล้วก็ไม่รั้งอยู่ต่อ หมุนตัวเดินตรงเข้าไปในคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่อยู่ตรงข้ามจวนจงผิงป๋อหลังนั้น โดยไม่หันไปทางอื่น ทิ้งให้คนสกุลกู้มองประตูใหญ่ที่ปิดลงอย่างนิ่งงัน ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นั้นไม่ใช่ความจริง กู้เหิงจือขยับเข้าไปถามเบาๆ ข้างกายกู้จือหยวน
ท่านพ่อ ช่างบังเอิญเหลือเกิน อู่อันโหซื่อจือมาพักอยู่ตรงข้ามบ้านของเรา
ประตูบ้านตรงกัน เพียงมีถนนเท่านั้นที่กั้นกลาง หากวันข้างหน้าจัดการเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านได้ดี อู่อันโหซื่อจือย่อมกล่าวคำดีงามแทนเขาต่อหน้าบรรดาขุนนางคนอื่นๆให้ ต่อให้ไม่กล่าวคำดีงาม ขอเพียงไม่หลีกเลี่ยง ที่จะเอ่ยว่าเคยติดต่อกับเขา ทายาทของบรรดาขุนนางคนอื่นๆ เมื่อได้ยินหรือได้เห็น ก็ย่อมต้องให้เกียรติเขามากขึ้นเช่นกัน กู้เหิงจือรู้สึกว่าซื่อจือท่านนี้ย้ายเข้ามาได้ถูกเวลาจริงๆ กู้จือหยวนรู้สึกราวกับมีขนมเปี๊ยะหล่นลงมาจากฟ้า แต่ก็ยังกังวลใจ เพราะนับจากนี้ หากจะพูดอะไรข้างนอก ก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้น กู้ชิงเสียประคองกู้ชิงจูลงจากรถม้าพลางถาม
พี่รอง ทำไมมือท่านเย็นขนาดนี้ ในรถม้าไม่ได้มีลมสักหน่อย
กู้ชิงจูตอบน้องชายมือไม้สั่น อาจเป็นเพราะไม่ได้นำเตาอุ่นมือไปด้วย หนาวหนาวข้าก็เป็นเช่นนี้ เมื่อมาถึงห้องหน้าประตู บ่าวทุกคนล้วนออกมาคุกเข่าคำนับ ขอบคุณกู้จือหยวนอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นก็คำนับคุณหนูรองและคุณชายเสีย พวกเขาต่างก็ได้ถั่วเงินถั่วทองกันจนครบถ้วน มีเพียงกู้เหิงจือเท่านั้นที่บ่าวรับใช้ต่างไม่กล่าวถึง ราวกับตั้งใจเมินเฉย ทำให้กู้เหิงจือโมโหเป็นอย่างมาก เขารอให้กู้จือหยวนและคนอื่นๆเดินเข้าไปข้างใน จึงยกแส้ม้าทำท่าราวจะฟาดเหล่าหลิวที่เป็นพ่อบ้าน เหล่าหลิวเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ ทำให้กู้เหิงจือได้ใจยิ้มเหยาะแล้วเดินจากไป ท่านแม่กล่าวถูกจริงๆ บ่าวพวกนี้ให้นมก็คือแม่ ใครให้เงินพวกมัน มันก็จะทำเป็นกระดูกอ่อนเข้าหา ช่างต่ำทรามเลี้ยงไม่เชื่อง กู้จือหยวนตรงไปยังสวนซ่งเฮ่อทันที เพราะอีกสักครู่อู่อันโหซื่อจือจะมาเยือน ฉินฮูหยินที่รู้เรื่องนี้จากกู้เหิงจือรีบรุดไปที่สวนซ่งเฮ่อเช่นเดียวกัน นางกล่าวกับกู้จือหยวนด้วยความยินดี ท่านป๋อ อู่อันโหซื่อจือย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราจริงๆหรือ อีกประเดี๋ยวเขาก็จะมา เช่นนั้นเราต้องเตรียมการให้ดี กู้จือหยวนยังโกรธนาง แต่กลับไม่สามารถอาละวาดอะไรได้ ยิ่งเมื่อเห็นท่าทางประจบประแจง ยิ่งไม่พอใจ กล่าวตอบเสียงเย็น
คนอย่างเจ้าจะเตรียมอะไรได้ เรื่องดีๆทำไม่เป็น ทำเป็นแต่เรื่องเลวร้าย
ฉินฮูหยินเมื่อถูกกล่าวเย็นชาใส่ รอยยิ้มก็แข็งค้าง นางย่อมไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว จึงถอยไปอีกด้านอย่างเงียบๆ ภายในสวนซ่งเฮ่อ สาวใช้กำลังปรนนิบัติ และจัดเตรียมของว่างอีกหลายสิบอย่าง กู้ชิงจูไม่อยากพบฉีเซียน จึงกล่าวกับกู้เหล่าฟูเหรินว่าตนไม่ค่อยสบาย ขอกลับไปพักผ่อน กู้เหล่าฟูเหรินนึกเป็นห่วง ซักถามอาการมากมาย ทั้งยังทำเรื่องเล็กน้อยจนเป็นเรื่องใหญ่โต โดยบอกให้ไปเชิญหมอมาดูอาการ ทำเอากู้ชิงจูรู้สึกจนปัญญา ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ ตัวข้าเองก็เป็นหมอ จะได้อย่างไร จะละเลยเรื่องสุขภาพไม่ได้นะ ความใส่ใจของกู้เหล่าฟูเหรินทำให้กู้ชิงจูปฏิเสธไม่ออก จึงหยุดความคิดที่จะกลับห้องไปเสีย ช่างเถิด ข้าก็เหมือนจะไม่ได้ป่วยอะไรมากนัก ไม่ป่วยก็อยู่ที่นี่ อยู่ข้างกายย่า กู้เหล่าฟูเหรินตบมือกู้ชิงจู แล้วมองนางเป็นเชิงเตือน นางถึงได้เข้าใจความคิดของท่านย่าขึ้นมา ดูแล้วผู้อาวุโสคิดจะหาคู่ให้นางจริงๆ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ควรเป็นฉีเซียน กู้เหล่าฟูเหรินมองหลานสาวของตน แล้วยกมือขึ้นจัดผมให้ เด็กสาวหน้าตาสะสวย น่าเสียดายที่โชคชะตาไม่ดี หากมีวาสนาภายหน้า ต่อให้นางจากไป ก็คงวางใจแล้ว ตระกูลสูงอย่างจวนอู่อันโห กู้เหล่าฟูเหรินเองก็ไม่เคยคิดจะปีนป่าย แต่โชคดีของปีก็เริ่มจากวันนี้ได้นี่นา อู่อันโหซื่อจือ ไม่ต้องตากู้ชิงจูก็ไม่เป็นไร หากต่อไปได้พบกันมากขึ้น การแสดงออกของชิงจูมีแต่ความใจกว้าง โอกาสที่จะเป็นที่ชื่นชอบของคนดีๆ ก็คงจะมีเข้ามาสักวัน ความตั้งใจดีของกู้เหล่าฟูเหริน แม้กู้ชิงจูจะเข้าใจ แต่หัวใจกลับสับสนไปหมด ขณะเดียวกัน คนของห้องบัญชีก็เข้ามารายงานว่า อู่อันโหซื่อจือฉีเซียนนำของขวัญมาคารวะกู้เหล่าฟูเหรินกับท่านป๋อ กู้เหิงจือขอตัวออกไปต้อนรับ เขาพาฉีเซียนเข้ามาในสวนซ่งเฮ่อ ทุกคนจึงมองเห็นใบหน้าคมเข้มของอู่อันโหซื่อจือผู้นี้ได้อย่างชัดเจน เรียกว่าหล่อเหลาคมคายดั่งหยก ท่าทางองอาจ รูปร่างสูง เขาสวมชุดคอกลมสีดำ ศีรษะสวมหมวกโปร่งประดับหยกไว้ตรงกลาง เดินเหินดุจลม ท่าทางสง่างามโดดเด่น เครื่องหน้ายิ่งสะดุดตา คิ้วเรียวตาคม ราวกับเทพยดาวาด ฉีเซียนในวันนี้ทำให้ทุกคนในสกุลกู้ รู้ถึงคำว่าสว่างไสว แม้แต่คนอย่างกู้เหล่าฟูเหริน ยังอดตกตะลึงกับท่าทางสง่างามของเขาไม่ได้ ภายในห้องมีเพียงกู้ชิงจูเท่านั้นที่ยังมีสติ นางยืนอยู่ข้างกายกู้เหล่าฟูเหริน จ้องบุรุษที่ตั้งใจเปิดตัวอย่างหรูหรางดงามด้วยสีหน้าที่เรียบเย็น ภายในใจแอบกังวลว่าเขาจะเอ่ยปากสู่ขอตนในวันนี้ นางเองเชื่อว่าขอเพียงเขาเอ่ยปาก กู้จือหยวนไม่มีทางที่จะปฏิเสธ มีแต่จะรีบถีบนางออกไป ส่วนกู้เหล่าฟูเหริน อย่างมากแค่อาจจะถามความคิดเห็นของนางสักหน่อยเท่านั้น หากนางไม่ตกลง กู้เหล่าฟูเหรินก็ต้องคิดหาวิธีโน้มน้าวให้นางตกลงจนได้ อย่างไรเสีย ในสายตาทุกคน ฉีเซียนคือชายโสดผู้มีค่าดั่งทองคำ ทั้งเมืองหลวงนั้นมีเพียงแค่หนึ่งเดียว สตรีที่อยากแต่งงานกับเขา ต่อให้ไม่ถึงหมื่น อย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก 8,000 คน
ผู้น้อยฉีเซียน คารวะเหล่าฟูเหริน ขอให้เหล่าฟูเหรินโชคดีตลอดปี คิดสิ่งใดสมปรารถนา โสมพันปีสองต้นนี้ บิดาของข้าซื้อมาจากทางเหนือเมื่อปีก่อน ถวายเข้าวังหลายต้น ทิ้งไว้ที่บ้านให้ท่านย่าของข้าอีกหลายต้น สองต้นที่เหลืออยู่ ถูกข้านำออกมายืมดอกไม้ ถวายพระพอดี ขอให้เหล่าฟูเหรินสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนาน
ฉีเซียนมีวาทศิลป์แสดงตนเป็นผู้น้อยต่อหน้ากู้เหล่าฟูเหริน จนดูคล้ายเกรงใจเกินไปบ้าง แต่ผู้อื่นกลับกล่าวอะไรไม่ได้ เพราะสกุลกู้ก็มีเพียงผู้อาวุโสอย่างกู้เหล่าฟูเหรินอยู่คนเดียวเท่านั้น ฉีเซียนจะเคารพนางก็สมเหตุสมผล หลี่เหมาเจินที่อยู่ด้านหลังฉีเซียน ยื่นโสมสองต้นไปตรงหน้าของอู่มามา อู่มามารู้ดีว่าของขวัญชิ้นนี้ราคาสูงลิ่ว จึงตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรรับหรือไม่ควร ไม่ต้องกล่าวถึงอู่มามาเลย แม้แต่กู้เหล่าฟูเหรินเองก็ยังงงงัน อู่อันโหซื่อจือเกรงใจนางเกินไปแล้ว เพียงพบหน้าก็มอบของขวัญล้ำค่าเช่นนี้ออกมา ปฏิบัติต่อนาง เช่นเดียวกับผู้สูงศักดิ์ในวังหลวง และท่านย่าของเขา แม้จะกังวลใจ แต่ของขวัญล้ำค่าเช่นนี้ ในเมื่อผู้อื่นส่งมาตรงหน้า หากไม่รับ จะไม่ทำให้ผู้น้อยเสียหน้าหรือ กู้เหล่าฟูเหรินยกมือให้อู่มามา นางถึงกล้ารับกล่องโสมราคาแพงกล่องนั้น มาจากมือของหลี่เหมาเจิน
ซื่อจือเกรงใจไปแล้ว ของขวัญล้ำค่าเช่นนี้ ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรจริงๆ
ฉีเซียนตอบอย่างเบิกบาน
เหล่าฟูเหรินไม่ต้องเกรงใจ เดิมทีก็ไม่ควรมีของขวัญเล็กน้อยเพียงเท่านี้หรอก เพียงแต่ข้าเพิ่งย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่รู้มาก่อนว่าจวนจงผิงป๋ออยู่ที่นี่ หากรู้ล่วงหน้า จะต้องเตรียมของขวัญมาคารวะกู้เหล่าฟูเหรินถึงจวนมากกว่านี้เป็นแน่
ฉินฮูหยินที่ฟังอยู่ข้างๆ เมื่อได้ยินยังอ้าปากค้าง โสมพันปีสองต้นนี้ ราคาในตลาดอย่างน้อยก็100,000ตำลึง แต่อู่อันโหซื่อจือกลับบอกจะให้ ก็นำมาให้ ของเช่นนี้ หากมอบให้เหล่าฟูเหรินในตระกูลใหญ่ๆก็ว่าไปอย่าง นี่กลับมอบให้ฮูหยินเก้ามิ่งขั้นสอง ที่รับพระราชทานแต่งตั้งหลังท่านป๋อผู้เฒ่าเสียชีวิต อย่างท่านแม่ ช่างถือว่ามือหนักยิ่งนัก อู่อันโหซื่อจือใจกว้างเกินไป หรือจวนอู่อันโหร่ำรวยจนถึงขั้นโสมพันปีสองต้น ถือเป็นเพียงของขวัญธรรมดากัน กู้จือหยวนเชิญฉีเซวียนไปยังที่นั่งด้วยตนเอง เวลานี้เขายังรู้สึกงุนงงอยู่บ้าง แต่เมื่ออู่อันโหซื่อจือเข้ามาอยู่ในจวนเช่นนี้แล้ว ทั้งยังสนทนาอย่างสนิทสนม ไม่มีการวางท่าใดๆ นับว่าเกินความคาดฝันไปมาก เพราะหากมองไปทั่วทั้งเมืองหลวง มีคนอีกมากมาย ที่อยากผูกสัมพันธ์กับซื่อจือท่านนี้ แต่สุดท้ายก็ยังหาวิธีไม่ได้ เรียกว่าไม่มีโอกาสด้วยซ้ำ กู้ชิงจูมองฉีเซวียนที่พูดคุยกับบิดาของตนอย่างกระวนกระวายใจ กลัวว่าฉีเซวียนเมื่อพูดไปพูดมาจะพาพวกเขาหลงประเด็น นิสัยของสกุลกู้นั้น กู้ชิงจูรู้ดี ขอเพียงฉีเซวียนเอ่ยปาก กู้จือหยวนไม่มีทางคัดค้าน ไม่ต้องเป็นเรื่องความสุขชั่วชีวิตของบุตรสาวเลย ต่อให้เป็นของมีค่ากว่านี้ เขาก็มอบให้ได้ คิดไปคิดมา ในใจของนางก็ร้อนรุ่ม ฝาถ้วยชาที่ถืออยู่ในมือ จึงกระทบกันเสียงดังอย่างไม่รู้ตัว คาดไม่ถึงว่าจะทำให้เกิดเสียง ทำให้กู้จือหยวนกับฉีเซวียนที่กำลังคุยกัน หันมามองนาง กู้ชิงจูอดยิ้มอย่างอีหลักอีเหลื่อออกมาไม่ได้ ขออภัยด้วย ข้าไม่ได้ระวัง ฉีเซวียนกั้นยิ้มภายในใจ แต่ใบหน้ากลับราบเรียบ เขากล่าวกับนางอย่างเป็นธรรมชาติ
ไม่เป็นไร สวัสดีปีใหม่คุณหนูกู้
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ